หลังจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอส.ได้มีการจับกุมนานาไรบีนาอายุ 44 ปีตามหมายจับฐานความผิดฉ้อโกงทรัพย์และกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2518 ที่ผ่านมาต่อมาครับความคืบหน้าล่าสุดในช่วงค่ำของวันที่ 3 ธันวาคม 2518 ที่ผ่านมาก็มีรายงานจากการสอบปากคำนานาไรบีนาครับตลอดทั้งการสอบปากคำด้านนานาไรบีนาก็คงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากว่าคำให้การหลายส่วนยังมีความขัดแย้งกับพยานหลักฐานต่างๆที่ตรวจพบครับโดยเฉพาะหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารและก็สลิปการโอนเงินเอกสารการโอนหุ้นและก็รวมทั้งเอกสารทำธุรกิจต่างๆมากมายที่ถูกทำปลอมขึ้นมาซึ่งหลักฐานเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นสามารถตรวจยึดมาได้ขณะที่เข้าตรวจค้นบ้านพักเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 ธันวาคม 2518 ที่ผ่านมาครับจากแนวทางการสืบสวนเชิงพฤติกรรมของเจ้าตัวเจ้าหน้าที่ก็ยังพบนะครับว่าช่วงระยะหลังตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมานานาไรบีนาเริ่มขาดสภาพคล่องทางการเงินเนื่องจากติดนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยรวมทั้งทำธุรกิจขาดทุนหลายอย่างจึงเริ่มชักชวนเพื่อนหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวให้นำเงินมาร่วมลงทุนธุรกิจต่างๆโดยเป็นการอ้างชื่อนักธุรกิจหรือบุคคลต่างๆที่มีชื่อเสียงเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือแต่ในความเป็นจริงธุรกิจตามที่กล่าวอ้างมานั้นไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกเอาเงินจากกลุ่มผู้เสียหายครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการพบเอกสารการโอนหุ้นหรือว่าสลิปการโอนเงินลงทุนต่างๆเป็นเอกสารที่ถูกปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้แสดงให้เหยื่อหลงเชื่อว่าทำธุรกิจอยู่จริงสอดคล้องกับผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินและก็ธุรกรรมต่างๆของนานาไรบีนาย้อนหลังครับที่พบว่าธุรกิจเดียวที่มีอยู่ของเจ้าตัวและก็ของครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือธุรกิจร้านตัดผมชื่อดังที่ได้ทำร่วมกับเวย์ ไทเทเนียมผู้เป็นสามีนั่นเองครับและก็เป็นแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวเท่านั้นส่วนเงินต่างๆที่เข้ามาในระบบนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเงินที่มาจากการหลอกลวงกลุ่มผู้เสียหายทั้งสิ้นนอกจากนี้ก็ยังพบนะครับว่านานาไรบีนาเคยขายหุ้นทิพย์กิจการร้านตัดผมให้กับคนรู้จักรายหนึ่งครับโดยเป็นการปลอมเอกสารการโอนหุ้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายตายใจว่ามีการโอนหุ้นจริงๆจนกระทั่งเจ้าตัวมาทราบภายหลังว่าแท้จริงแล้วนานาไรบีนาไม่ได้ทำการโอนหุ้นให้ตามที่ตกลงกันเอาไว้และเอกสารที่นำมาแสดงนั้นเป็นเอกสารปลอมนั่นเองครับขณะเดียวกันจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับว่านานาไรบีนานั้นกระทำการเพียงผู้เดียวเชื่อว่ายังมีบุคคลอื่นที่เป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนใกล้ชิดรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดดังกล่าวร่วมด้วยครับและก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะเตรียมขยายผลดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องคนอื่นๆเพิ่มเติมต่อไปครับขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเข้าไปจับกลุ่มนานาไรบีนาเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาพร้อมกับมีการตรวจค้นบ้านพักนะครับเบื้องต้นไม่พบตัวเวย์ ไทเทเนียมสามีอยู่ในบ้าน นอกจากนี้แล้วนะครับแนวทางการสืบสวนยังพบว่าเวย์ไทเทเนียมเนี่ยไม่ได้กลับบ้านที่บ้านพักก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 3 วันด้วยกันครับนอกจากนี้ก็ยังไม่มีผู้พบเห็นเวย์ไทเทเนียมเดินทางไปเยี่ยมหรือว่าให้กำลังใจภรรยาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยจนกระทั่งล่าสุดครับวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาช่วงบ่ายๆเย็นๆครับน้องสาวของนานาไรบีนาก็ได้มีการยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด 1 ล้านบาทเพื่อที่จะขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลพิจารณาแล้วนะครับว่าอนุญาตให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศและแต่งตั้งผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลอาญาเป็นผู้กำกับดูแลนั่นเองครับนอกจากนี้ครับในช่วงค่ำวันที่ 3 ธันวาคม 2518 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีกระแสข่าวลือมานะครับว่านานาเนี่ยได้มีการเลิกกับเวย์ไทเทเนียมแล้วเมื่อ 1 ปีที่แล้วด้านดีเจดาด้าเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยผ่านรายการนะครับข่าวแหกโค้งหลังจากมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวลือว่าเวย์กับนานาเนี่ยเลิกกันหย่ากันแล้วระบุบอกนะครับว่าสำหรับด้านเนี่ยด้ารู้มาเป็นปีแล้วก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจอันนี้ก็รู้มาเป็นปีนะครับเมื่อถามว่าไม่ใช่ธุรกิจที่มันอิรุงตุงนางตอนนี้นะด้านดีเจดาด้าก็บอกว่าตอนนั้นเราไม่รู้ไงแล้วก็ถามต่อนะครับว่าไม่รู้ว่าที่เขาบอกเราเนี่ยโกหกอีกหรือเปล่าใช่ไหมด้านดาด้าเองก็บอกนะครับว่าไม่รู้อันนี้ไม่กล้า confirm แล้วแต่รับรู้ว่าเขาเนี่ยนะครับตามข่าวเลยก็คือรับรู้มาเป็นปีแล้วนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยทางเพจของท่านเปาก็ยังได้มีการโพสต์ลง Facebook เอาไว้นะครับในขณะที่นานาเนี่ยโดนควบคุมตัวบอกว่าเวย์ไทเทเนียมเนี่ยหายตัวไปไม่กลับบ้านมา 3 วันล่าสุดภรรยาโดนจับยังไร้เงาสามีคู่กายไม่ปรากฏตัวไม่ได้มาเยี่ยมภรรยาด้วยครับจนกระทั่งกระแสข่าวลือนานาเลิกกับเวมา 1 ปีแล้วเนี่ยนะครับถูกพูดถึงอย่างมากมายในโลกออนไลน์ครับล่าสุดวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ด้านพี่หนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงกระแสข่าวลือเรื่องของการหย่าร้างกันระหว่างนานาไรบีนาและก็เวย์ไทเทเนียมบอกว่านะครับได้มีการโทรศัพท์ไปสอบถามดีเจดาด้าวรินดานะครับเพื่อนสนิทของนานาไรบีนาเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้แล้วหลังจากที่อีกฝ่ายเนี่ยออกมาบอกว่าเพื่อนหย่ากันเพื่อแก้เคล็ดหรือว่าหย่ากันเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจและก็นิติกรรมนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยืนยันนะครับว่าสิ่งที่พูดไปคือข้อมูลที่ได้รับฟังมาเมื่อปีที่แล้วแต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นดีเจดาด้าก็บอกนะครับว่าไม่กล้ายืนยันแล้วดีเจดาด้าเนี่ยก็ยังเล่าต่อนะครับว่าล่าสุดเมื่อ2สัปดาห์ก่อนเนี่ยได้เดินทางไปปรับความเข้าใจกับนานาซึ่งในวันนั้นเวก็อยู่ด้วยแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คงยังอยู่ด้วยกันตามปกติแล้วก็เพื่อความชัดเจนด้านหนุ่ม กรรชัยเนี่ยก็ได้มีการต่อสายตรงหาเวย์ไทเทเนียมครับเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงซึ่งเวเนี่ยยืนยันหนักแน่นเลยนะครับบอกว่ายังไม่ได้หย่ากับนานาไรบีนาตามที่เป็นกระแสข่าวออกมานั่นเองครับส่วนประเด็นที่สังคมตั้งคำถามว่าทำไมเวเนี่ยถึงไม่เดินทางไปเยี่ยมภรรยาหรือว่าปรากฏตัวให้เห็นหน่อยนะครับด้านเวเองก็ได้มีการชี้แจงกับพี่หนุ่ม กรรชัยนะครับบอกว่าเป็นความต้องการของนานา โดยนานาได้มีการฝากข้อความผ่านทางทนายความมาบอกนะครับว่าไม่ต้องมา และก็มีการกำชับให้เวย์ ไทเทเนียมนะครับทำหน้าที่ดูแลลูกให้ดีที่สุด เพื่อที่จะโฟกัสการดูแลทั้งสองคนเป็นหลักนั่นเองครับ และก็บอกนะครับว่าส่วนทางนี้เดี๋ยวจัดการเอง ซึ่งเวก็ปฏิบัติตามคำต้องการของภรรยาที่อยากจะให้ความสำคัญกับลูกมากที่สุดครับ ทางนี้ด้านของพี่หนุ่ม กรรชัยก็ยังได้มีการรับข้อมูลการยืนยันจากทีมทนายความนะครับที่ดูแลคดี ซึ่งไม่ใช่ทนายสายหยุดนะครับว่านานาเนี่ยมีความประสงค์แจ้งผ่านทนายความไปถึงสามีจริง ๆ ว่าไม่ต้องการที่จะให้มาเยี่ยม แต่ขอให้ทำหน้าที่พ่อดูแลลูกๆเนี่ยให้ดีที่สุดในช่วงเวลานี้นั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยครับทางด้านของพี่หนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการหยิบยกเรื่องราวของนานาไรบีนา มาพูดในรายการโหนกระแสด้วย โดยมีบางช่วงบางตอนนะครับด้านพี่หนุ่ม กรรชัยเนี่ยได้มีการเผยถึงข้อต่อสู้ทางคดีสำคัญ โดยระบุว่าฝ่ายนานานั้นพยายามที่จะต่อสู้ในมุมที่เป็นคดีกู้ยืมเงิน และได้อ้างว่ามีการจ่ายดอกเบี้ยไปเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้ว จึงนำยอดดอกเบี้ยมาหักลบกับเงินต้นตามกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันครับฝั่งผู้เสียหายอย่างข้าวโพดเนี่ยนะครับที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายแล้วก็มูลค่าค่อนข้างสูงเลยครับยืนยันว่าไม่ได้ให้กู้ยืมเงินครับแต่ถูกหลอกให้นำเงินมาลงทุนโดยนานาอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนต่อกับบุคคลที่ 3 นั่นเองครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นด้านพี่หนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการเปิดหลักฐานสำคัญกลางรายการครับเป็นภาพสลิปการโอนเงินของนานาที่ส่งมาให้กับข้าวโพดเพื่อที่จะยืนยันว่าตนเองนั้นได้มีการโอนเงินลงทุนให้กับบุคคลที่ 3 แล้วจริงๆไม่ได้โกหกโดยเมื่อนำสลิปทั้ง2ใบเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกันพบความผิดปกติที่ชัดเจนครับโดยใบแรกเนี่ยระบุยอดการโอนก็คือ 1,900,000 บาทครับเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2567 เวลา 11:59 น.ส่วนในใบที่2ครับก็มีการระบุยอดโอนเนี่ย 980,000 บาทเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 เวลา 22:52 น.แน่นอนครับว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ทนายความและก็พิธีกรนั้นถึงกับอึ้งทันทีครับก็คือเมื่อตรวจสอบรหัสอ้างอิงบนสลิปทั้ง2ใบกลับพบว่าเป็นรหัสชุดเดียวกันแล้วก็อักษรเดียวกันทุกตัวทั้งที่เป็นการโอนคนละวันและก็คนละยอดด้วยซึ่งในทางความเป็นจริงแล้วไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ด้านทนายสวัสดิ์ก็มีการให้ความเห็นเอาไว้นะครับบอกว่าพฤติกรรมเช่นนี้ส่อเจตนาว่าอาจจะเป็นการทำเอกสารปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะตบตาผู้เสียหายให้หลงเชื่อว่ามีการลงทุนจริงครับซึ่งเข้าข่ายองค์ประกอบของการฉ้อโกงไม่ใช่เพียงแค่เป็นคดีแพ่งเรื่องของการกู้ยืมเงินตามที่อีกฝ่ายเนี่ยกล่าวอ้างมาครับนอกจากนี้ครับด้านของทนายสวัสดิ์ก็ยังระบุว่าได้มีการตรวจสอบบัญชีปลายทางที่มีการกล่าวอ้างแล้วพบว่าไม่มียอดจำนวนเงินดังกล่าวนั้นโอนเข้าไปจริงแต่อย่างใดนั่นเองครับด้านคุณข้าวโพดกับผู้เสียหายก็ได้มีการเล่าเนี่ยก็บอกว่ารู้จักกับนานาเนี่ยมา8ปีรักนานามากสามี2คนเราเนี่ยก็สนิทกันและก็บอกต่อเนี่ยก็ว่าสามีเราก็รักกันนานาเหมือนคนในครอบครัวสนิทสุดคุยวันละ 3-4 ชั่วโมงลูกก็สนิทกันนะครับเห็นตามโซเชียลเขาเป็นคนขยันทำธุรกิจชอบชวนเพื่อนทำธุรกิจเขาเคยบอกว่ารู้จักแม่ที่โรงเรียนเป็นคนเอาเงินหลายคนนะครับไปลงทุนวันหนึ่งเนี่ยนานาชักชวนเขาแล้วก็ได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งเขาจะยืมแค่3เดือนเพื่อเอาไปเลย 7% 5% นะครับแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนที่เสนอเปอร์เซ็นต์มาให้ทุกครั้งที่มีการลงทุน พร้อมบอกต่อว่าเขาให้โพสต์จด detail ชื่อคน หลังๆก็รู้ชื่อที่ให้จดเนี่ยก็เป็นชื่อปลอมมโนขึ้นมาชักชวนมาเรื่อยๆนะครับชื่อที่บอกมาเนี่ยแปลกๆแต่เราก็เชื่อจดตามให้จดอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็จดไปส่วนเพื่อนอีก2คนโพสต์ก็ดูบัญชีให้ด้วยชักชวนไปลงหุ้นนะครับแล้วก็บอกต่อครับว่าแอบอ้างชื่อคนอื่นๆอีกนะครับแล้วก็อยู่ในสำนวนแล้วการแอบอ้างชื่อนานาเก่งที่สุดแอบอ้างตลอดเวลาชื่อเยอะแยะเอาชื่อคนใหญ่ๆคนสำคัญในสังคมเราก็ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเขานะครับแล้วก็บอกต่อว่าเราเชื่อนานาเพราะว่าเขาดูเป็นคนขยันกว้างขวางนะครับไม่คิดว่าจะโดนหลอกให้เราโอนอะไรเนี่ยก็โอนสิ้นเดือนก็ได้รับเงินจากนานาเราก็ happy ดีนะครับแล้วก็บอกต่อว่าเงินก้อนแรกเนี่ยโพสต์ลงไป3ล้านบาทด้วยกันไม่มีการกู้ยืมพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าถ้าเขายืมเงินไม่คิดดอกเบี้ยเขาอยู่แล้วโพดรักใครรักสุดโต่งแล้วก็บอกต่อนะครับว่าตอนที่เขาแอบอ้างว่าโดนปปง.อายัดบัญชีเนี่ยก็สงสารเขาและก็บอกว่าตั้งแต่กุมภาเขาก็บอกว่าเดือดร้อนแล้วด้านของนานาไรบีนาเองก็มีการอ้างสาวไปถึงคนใหญ่คนโตครับว่าทำเขาซวยไปด้วยโพดรักเขามากนะครับแล้วข้าวโพดก็บอกต่อนะครับว่าให้ credit card เขาไปใช้ให้เขาไปรูดทำกิจกรรมต่างๆนานาเดือดร้อนโพดเนี่ยก็ให้ยืมเงินโพดไม่มีแล้วเงินที่ทำมาทั้งชีวิตตั้งแต่อายุ15อยู่ที่เขาหมดเลยโพดไปยืมเงินจากญาติให้เขาเพราะว่าเงินโพดไม่เหลือเลยเพราะว่าเงินต้นอยู่ที่เขาหมดแล้วโป๊แตกตรงที่เขาบอกเลยครับว่าปปง.เนี่ยปิดบัญชีเขากับสามีเป็นปีๆไปอ่าน3เดือนมากสุดกลัวนานาเนี่ยไปทำอะไรมาจนเน่าเฟะไปเช็คเองปปง.บอกชื่อนี้สามีภรรยาไม่มีการปิดครับปปง.ไม่รู้เรื่องก็โป๊ะหนึ่งนะครับไปไปมาๆเนี่ยคนโกงจะพลาดหลุดแล้วก็บัญชีเนี่ยถูกอายัดแต่ก็โอนเงินเล็กๆน้อยๆค่าข้าวแล้วก็บอกนะครับว่าไหนบอกว่าบัญชีเนี่ยถูกอายัดแล้วด้านนานาเนี่ยก็บอกนะครับว่ากูลืมเล่าให้มึงฟังว่าเขาเปิดให้แล้วด้านข้าวโพดก็บอกนะครับว่าแบบนี้ก็เริ่มมีกลิ่นตุๆไหน credit card ถูกอายัดผัวเมียนะครับบางทีเนี่ยกูรูดได้นั่นเองครับจนวันหนึ่งข้าวโพดทนไม่ไหวแล้วข้าวโพดกับเพื่อนอีก2คนร่วมชะตากรรมกันไปบ้านนานาครับแล้วข้าวโพดเนี่ยก็ได้มีการอัดวิดีโอนางเอาไว้โดยที่นานาไม่รู้ตัวนางได้มีการโชว์เอกสารปปง.เอาออกจากซองเลยนะครับแล้วก็ข้าวโพดบอกต่อว่าในใจยังคิดว่าปปง.ผิดพลาดนานาถูกมองหน้าเพื่อนใจหล่นไปที่ตะตุ่มเอกสารเจือจางเหมือนปริ้นจากเน็ตครับแล้วก็บอกต่ออีกว่าทั้งสามีและก็ภรรยาบอกว่าโดนอายัดคิดในใจว่าศูนย์แล้วโดนหลอกนะครับแล้วก็บอกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยถึงโดนหลอกมันก็คงไปหามาคืนให้เรานะครับแล้วก็บอกว่าโป๊ที่สุดในมหากาพย์ก็คือเรื่องเช็ค5ใบหมดศรัทธาในชีวิตไปเลยนางนัดไปที่บ้านเปิดใจกับโพดบอกว่านอนไม่หลับหลังจากนั้นข้าวโพดก็ได้มีการเล่าต่อบอกว่าได้สัญญาณจากพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยเอาเช็คไปตรวจสอบนะครับที่นางแอบอ้างว่าเอาไปลงทุนต่อให้200กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับก็ไปเช็คในระบบจึงทราบว่าเช็ค5ใบเป็นของนายปริญญาอินทชัยหรือว่าเวย์ ไทเทเนียมนั่นเองครับถามว่าความแตกเพราะว่าเขายอมรับไหมด้านข้าวโพดก็บอกนะครับว่ามีเทปวันที่ข้าวโพดกับเพื่อนอีก2คนไปนั่งคุยกับเขาเขาพูดความจริง 15% จากนั้นมีความจริงที่ผุดอีกเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเหมือนฟังนิทานอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่าเอาเงินพวกเราไปเนี่ยนะครับแทนที่จะเอาไปทำธุรกิจหรือว่าเอาไปลงทุนเขาบอกกูเอาไปใช้เองเอาไปให้คนอื่นยังดีกว่าสรุปเงินอยู่ที่มึงหมดเลยเหรอเอาไปเป็นปีๆเขาเอาไปลงทุนตรงโน้นตรงนี้ก็เจ๊งนะครับแล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงสำหรับข้าวโพดไม่รู้ว่าอะไรจริงแล้วจุดนี้แล้วก็บอกต่อนะครับว่าเอาไปลงทุนหุ้นเจ๊งคริปโตก็เจ๊งนู่นนี่นั่นและเขาชอบพูดว่าเรารักสามีเอาไปเปย์สามีเอาไปทำมิวสิกวิดีโอเอาไปซื้อรถจีวากอนนะครับแล้วก็เอาไปซื้อนาฬิกาเพราะเวอยากได้นาฬิกานะครับแล้วก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยอยากได้ที่เอาไปซื้อที่เอาไปลงทุนรีสอร์ทปนเปกันในครอบครัวเงินไม่ได้หายไปไหนอยู่ที่พวกเรากูเอาไปใช้เองไม่ได้เอาไปลงทุนอย่างอื่นครับส่วนความสัมพันธ์นี้จะไปอยู่ที่ตรงไหนด้านข้าวโพดเองก็ยืนยันนะครับบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์เหลืออีกแล้วเจ็บปวดพอๆกับหย่าร้างสามีภรรยาเลยครับเรารักคนหนึ่งมา8ปีครอบครัวเรารักกันบอบช้ำจิตใจทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็บอกต่อว่าไม่โดนกับตัวเองไม่มีทางลึกซึ้งเงินใครก็อยากได้มาช่วยติดหนี้แทนนานาใช้หนี้บัตรแทนนานาอีกนะครับนอกจากนี้ข้าวโพดก็บอกนะครับว่าจุดที่กลับไปเป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่มีทางเลยไม่มีวันอยู่แล้วสวดมนต์ให้กับครอบครัวเขาแล้วก็ให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้ให้มีสติทำสิ่งที่ถูกต้องถ้าเขาจะมาเล่นแง่กับข้าวโพดอีกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนานาพูดความจริงคือ10เวอร์ชั่นเป็น12เวอร์ชั่นไม่ตรงกันแล้วก็ฝากไปบอกนานานะครับบอกว่านานาอย่าเล่นแง่เลยโพดมีคลิปเสียงเขาพูดออกมาหมดแล้วคลิปเสียงนี้จะทำให้นานาเนี่ยดูยากไปกว่านี้อีกแล้วก็บอกต่อนะครับว่าถ้าเขาเล่นแง่ไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะต้องเปิดหรือเปล่านานาผิดก็ผิดนะครับทำตามกฎหมายรู้อยู่แล้วว่าฉ้อโกงเพื่อนอย่าให้พวกเราดิ้นรนถามว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าเวย์ ไทเทเนียมมีส่วนไหมด้านข้าวโพดเองก็บอกนะครับว่าเขาบอกว่าสามีเนี่ยรู้เรื่องมาประมาณ1ปีแล้วไม่รู้จริงไหมอะไรที่ออกจากปากนานาเนี่ยไม่จริงทั้งหมดอยู่แล้วแล้วก็บอกต่อนะครับว่าถ้าถามโพดจริงๆสามีภรรยากันนอนคุยกันทุกวันเขาทำธุรกิจด้วยกันทุกตัวอยากถามว่าจะไม่รู้อะไรเลยว่าเงินเนี่ยมันติดลบเงินทำมาหากินหายไปไหนเงินจะทำมิวสิกวิดีโอ3ล้านเสกมาได้ถามกันไหมว่าเงินเนี่ยเอามาจากไหนเพราะว่าธุรกิจตัวไหนติดลบไม่ติดลบและก็บอกต่อนะครับว่าเขาจะรู้หรือว่าไม่รู้เนี่ยสำหรับข้าวโพดรู้นะครับใช้ครอบครัวข้าวโพดเป็นบรรทัดฐานครอบครัวดีๆคุยกันทุกเรื่องรับทราบอยู่แล้วนานาเวไม่รู้คุยกันยังไงถ้าเขาบอกว่าไม่ทราบก็เป็นครอบครัวที่แปลกเป็นกรรมของเขาแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็น่าสงสารนานากับเวอีกเรื่องหนึ่งแล้วซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็คงต้องรอนานาไรบีนาออกมาพูดอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยออกมาพูดว่านานาไม่ได้พูดความจริงนั้นเป็นข้อเท็จจริงอะไรอย่างไรบ้างนั่นเองครับ